สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน คืนนี้ผมจะพาไปสัมผัสเรื่องราวความรักที่กลายเป็นฝันร้าย เรื่องราวของนางสาวนิภา หญิงสาวผู้ต้องคำสาปจากดวงชะตา และต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด คือการกลับมาของคนที่เธอรัก เรื่องราวเริ่มต้นอย่างงดงาม นิภา ลูกสาวคนเล็กจากครอบครัวชั้นสูง ตกหลุมรักกับธนกิจ หนุ่มธรรมดาที่จบแค่ปวช แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจจริง ตั้งแต่สมัยมัธยมปลาย ธนกิจจะนั่งรถเมล์มารอรับนิภาหน้ามหาวิทยาลัยทุกวัน แม้จะเหนื่อย แม้จะไกล เขาไม่เคยบ่น ครอบครัวของนิภาไม่พอใจ พวกเขาคิดว่าธนกิจไม่เหมาะสม แต่ความรักของทั้งคู่แข็งแกร่งกว่าคำครหา ปีผ่านไป ธนกิจทำงานหนัก ทั้งงานประจำและไรเดอร์ส่งอาหาร เพื่อเก็บเงินซื้อคอนโดห้องเล็กๆกับนิภา ในที่สุด ครอบครัวก็ยอมรับ พ่อของนิภาตัดสินใจจัดงานแต่งงานให้ แต่แล้วชะตากรรมก็เข้ามาแทรกแซง วันหาฤกษ์แต่งงาน แม่ของนิภาพาทั้งคู่ไปหาสินแส ผู้เฒ่าท่านนั้นมีหน้าตาหม่นหมอง เมื่อเปิดดูดวงของนิภา เขาสั่นหัว ยังไม่มีฤกษ์แต่ง สินแสผู้เสียงแหบแห้ง แม่ของนิภาคะยั้นคะยอ บังคับให้สินแสบอกความจริง และแล้วคำพยากรณ์ที่น่าสะพรึงกลัวก็ออกมา เด็กคนนี้มันต้องเป็นม่ายก่อนแต่ง สินแสแนะนำให้ทั้งคู่แยกกันอยู่ชั่วคราว เพื่อหลบหลีกจากชะตากรรม นิภาไม่เชื่อ เธอบอกแม่ว่าไม่จำเป็นต้องแต่งงานก็ได้ แต่ธนกิจ เขายอม เขาเชื่อว่าการแยกกันสักระยะหนึ่งคงไม่เป็นไร เพื่อความสบายใจของทุกคน เย็นวันที่ธนกิจกำลังจะย้ายออกจากคอนโด นิภาเห็นบางอย่างที่ทำให้เธอหัวใจหยุดเต้น เมื่อธนกิจเดินออกจากห้อง เงาของเขาบนพื้น ไม่มีศีรษะ ทัน อย่าไปทำงานวันนี้เลย นิภากรีดร้อง แต่ธนกิจยิ้ม จูบหน้าผาก แล้วออกไป ตอน4 ทุ่ม ข้อความเข้ามา รักครับ งานสุดท้ายแล้ว ใกล้บ้านมาก ซื้อก๋วยเตี๋ยวเจ้าประจำมาฝากแล้วนะ รอผมด้วยนะครับ นิภารอ และรอ แต่ธนกิจไม่กลับ เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมง นิภาเผลอหลับ แล้วก็สะดุ้งตื่นด้วยเสียงที่คุ้นเคย เสียงกดรหัสประตู บีบ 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 ทัน กลับมาแล้วเหรอ นิภาตะโกน แต่เมื่อเธอลุกไปดู ไม่มีใคร มีแต่กลิ่นน้ำหอมผู้ชายที่เป็นเอกลักษณ์ของธนกิจ ลอยอยู่ในอากาศ เธอสั่นขณะหยิบโทรศัพท์ โทรหาธนกิจ มีคนรับสาย แต่ไม่ใช่เสียงธนกิจ
สาวน้อยครับ คุณเป็นญาติของเจ้าของเบอร์นี้ใช่ไหม ตอนนี้เขาเกิดอุบัติเหตุ นิพากับพี่สาวรีบไปที่เกิดเหตุ ไม่ไกลจากคอนโดของเธอมากนัก บนพื้นถนน มีผ้าขาวคลุมอยู่ รูปร่างที่อยู่ใต้ผ้านั้น มันแปลก มันเหมือนสั้นเกินไป นี่คือธนกิจใช่ไหมครับ เจ้าหน้าที่ถาม นิพาพยักหน้า เธอก้าวไปใกล้ และเมื่อผ้าขาวถูกเปิดออก เธอเห็น ศพที่ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ท่อนบนกับท่อนล่าง แยกออกจากกัน อวัยวะภายในกระจัดกระจาย ธนกิจถูกรถกระบะไปชนและลากไปอัดกับต้นไม้ ร่างกายขาดครึ่งท่อน ในมือของเขายังคงกุมถุงก๋วยเตี๋ยวอยู่แน่น นิพาหมดสติทันที ในงานศพ นิพาไม่ร้องไห้ เธอจ้องมองโลงศพอย่างว่างเปล่า ครอบครัวเริ่มกังวล เธอกระซิบบ่อยครั้งว่า ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว อยากตายตามธนกิจไป พี่สาวตัดสินใจติดตั้งกล้องวงจรปิดทั่วคอนโด เฝ้าดูนิพาตลอด 24 ชั่วโมง และแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนแรกหลังงานศพ มันทำให้ทุกคนขนลุก
ตี 2:30 นาทีพี่สาวของนิพากำลังดูกล้อง เธอเห็นนิพาลุกจากเตียง คลืด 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 นิพาเดินไปที่ประตู หยุด แล้วยิ้ม กลับมาแล้วเหรอที่รัก เธอเปิดประตู แต่ข้างนอกไม่มีใคร นิพายื่นมือออกไปรับของจากอากาศ ทำท่าเปิดถุงพลาสติก เทอาหารลงชามเปล่า แล้วนั่งกินด้วยรอยยิ้ม พูดคุยกับความว่างเปล่า อร่อยมาก ขอบคุณนะที่ซื้อมาฝาก วันนี้เหนื่อยไหม พี่สาวสั่นไปทั่วตัว นิพากำลังคุยกับใครอยู่ ในมุมมองของนิพา เธอเห็นธนกฤตกลับมาจริงๆ แต่ไม่ใช่ร่างที่สมบูรณ์ ธนกฤตไถตัวเองเข้ามาในห้องด้วยมือทั้งสองข้าง เพราะเขามีแค่ครึ่งท่อนบน ไม่มีขา ชายเสื้อเปื้อนเลือด ลากเอาถุงก๋วยเตี๋ยวตามมา ตามสัญญาที่เขาให้ไว้ รอนานหรอรัก เส้นทางมันมืดมาก ผมเดินทางมาได้ช้า นิพาไม่กลัว เธอรับก๋วยเตี๋ยว นั่งกินกับเขา สัมผัสมือที่เย็นเฉียบ ไม่เป็นไรค่ะ สำคัญที่กลับมาได้ ทุกคืน ธนกฤตกลับมา ทุกคืน นิพารอเขา จนกระทั่งสัปดาห์ต่อมา แม่ของนิพาเนี่ยกลิ่นแปลกๆในห้อง เธอบุกเข้าไป เปิดตู้เสื้อผ้า แล้วเห็นสิ่งที่ทำให้เธอต้องวิ่งออกไปอาเจียน ในตู้มีหมวกกันน็อกและเสื้อคลุมไรเดอร์ของธนกฤตชำรุดและเปื้อนเลือดจากอุบัติเหตุ และในเสื้อนั้นห่อด้วยเศษผ้า คือชิ้นส่วนร่างกายของธนกฤตเนื้อและอวัยวะของธนกฤตที่เน่าเปื่อยแล้ว นิพาเก็บมันไว้ ตลอดเวลานี้ นิพาลูก แม่กอดลูกสาวแน่น ลูกต้องปล่อยธนกฤตไปแล้ว แบบนี้เขาไปสุคติไม่ได้ แล้วลูกจะก้าวต่อไปได้ยังไง
นิภาร้องไห้สะอึกสะอืน เธอรู้ แต่เธอไม่อยากปล่อย ในที่สุดแม่นำสิ่งของทั้งหมดไปทำพิธีที่วัด มอบให้พระสงฆ์แล้วเผามันทิ้ง คืนนั้น ตี 2:30 นาที คลืด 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 นิภาตื่น เธอยังได้ยินเสียงนั้น แต่ครั้งนี้ ธนกฤตดูแตกต่าง เขาดูโปร่งใส เบากว่าเดิม นิภา ผมต้องเดินทางต่อแล้วครับ ไปไหน อย่าทิ้งฉัน นิภาร้องไห้ ครั้งนี้ ผมต้องเดินทางไกลมาก อาจไม่ได้กลับมา นิภาอย่ารอผมนะ ผมเหนื่อยแล้ว และผมห่วงคุณ แต่ผมรักคุณ แต่คุณต้องมีความสุข โปรดอย่ายึดติด ปล่อยผมไปได้แล้ว นิภาจับมือเขา มือที่ไร้ความอบอุ่น แต่เธอรู้สึกถึงความรัก เธอพยักหน้า น้ำตาไหล ไปได้แล้วค่ะ ไปสู่ที่ดีกว่านี้ ฉันจะไม่ยึดติดแล้ว ขอบคุณที่รักฉัน ธนกฤตยิ้ม แล้วค่อยๆจางหาย1 ปีผ่านไป พี่สาวของนิภาสมัครแอปหาคู่ให้ นิภาพบชายหนุ่มชาวต่างชาติ เขามีใบหน้าที่แปลกคุ้นเคย เหมือนธนกฤตพวกเขาคุยกันนาน1 ปี ชายหนุ่มบินมาหาบ่อยครั้ง เมื่อแม่และพี่สาวเล่าเรื่องในอดีตให้ฟัง เขาไม่กลัว ผมไม่กลัวอดีต ผมอยากเป็นอนาคตของเธอ ในที่สุด นิภาแต่งงานแล้วย้ายไปอยู่ต่างประเทศคำสาปแห่งการเป็นม่ายก่อนแต่งเป็นจริง แต่นิภายังคงเดินต่อไป พร้อมกับความทรงจำของรักแรก และสัญญาที่ไม่วันลืม สัญญาครึ่งท่อนที่ไม่สมบูรณ์ แต่เต็มเปี่ยมด้วยรัก